นี่เนี่ยเลขเนี่ยมันเข้าบนตัวนี้หก
บ่เลขงวดวังหนึ่งแหม
ใส่ในบุญ
เลขงวดวังหนึ่งแหมสามหางแตกมันก็จังคักแน่แต่ผมยังคิดว่าโอ้ยพอเสียมเงียบนี่ ย่างกี่ไร่ได้เป็นแสนเด้อว่าแสนสองแสนเด้อว่าเรามีกระสุน
นี่ละพ่อนะนี่ละ นี่
เรียกมองอะไรเนี่ย
แล้วงวดก่อนแม่ว่าซั่นดอก
นั่นบ่
ผู้นี้ดิ คือบ่แม่น
แม่นแม่น
86ก็ว่า
อันนี้8171อันนี้
นี่
เออเท่านั้นไป
โอ้ว่าผิดเนาะ
เออ
ธรรมดาหนึ่งมันอยู่หลักสิบ
เออเจ้าก็บอกว่าเอานั่งไปไว้ทางหน้าเด้อ
เออ อืม
<laughs> หนึ่งอยู่หลักสิบ
แม่นแม่น หมอตอนจดลงสมุดเขียนเอา0กับ1ไว้หลักสิบอยู่พอ
อืมบัดลงอันนั้นน่ะ
เอาเลขวิ่งกับเข่าตัวนี้พ่อ
0กับ1เขาไว้หลักสิบอยู่ อืม
เนี่ยมันหลงเนาะ วันนี้ก็มีจังซี่แล้ววัน
งวดนี้ติ
นี่ มันก็มีศูนย์กับหนึ่งตัวบ่พลาดจักเที่ยนี่
งวดนี้ได้ตัวเก่าซั่นบ่
ในตัวเก่าวันแต่ว่าตัวพี่มัน
อ้าว
ตัวประกบ
บ่ครบ
มันมี95 96 05 06 19 15 16แต่ว่าสิตั
เอาเป็นหยังคือกากบาทออกเที่ยวซาจังซั่น
ดแล้ว
โอ้ตัดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ตัดแล้วมันดับแล้วเลข ว่าหัน2 259มันบ่มีเด้ว่าหัน
โอ้ ให้ว่าเลข ว่าซื้อได้เลขเจ้านี่กันซื้อสูตรเต็มซื้อทั้งเบิดนี่ให้ว่า บ่พลาดจักงวด บัดนี้ ละ งวดที่บ่ถูกแม่นไปตัดตัวออกทิ่มนี่หั่น เก่งมาได้อยู่ไปตัดอันนั้นทิ่ม
เนี่ยตัวมันออก <laughs> ตัดทิ่ม
<laughs>
เนี่ย
งวดบางนึงนี่คันบ่ตัดทิ่มมันเข้าบนล่างพุ่นบ่
เข้าบนล่างเข้าตัวนี้แล้วนี่
เออ
นี่
นั่นเด้
นี่ก็ตัดทิ่มเนาะตัดทิ่มนี่
เข้า 61กับ 171นี่แหล้วงวดบางนึงก็ได้
มันตัดจังซี่ออกก็มาตัดลักนี่ออกกัน
ดูบ่ได้แล้วติทั้งบนทั้งล่างน่ะ
ตัดทิ่มนี่เหลือ1 2 3เหลือ4คู่
แต่ว่าคลิปแรกๆผมก็บ่เอาสูตรเต็มลงอยู่
เนี่ย วันนี้ก็ได้จังซี่แล้ววันนี้
เลขเก้าคู่คือเก่าบ่
นี่ตัวนี้แหละ
มันบ่หลายตัวเลขดำเก้าคู่นี่เนาะ
มันก็ได้ตัวเก่าละ เนี่ย
ได้ตัวเก่าติ
เนี่ยตัวนี้ได้ตัวเก่า
ใส่บัดนี้ตัดแล้วได้ตัวใดแน่พ่อบนตัวใดแน่ล่างบัดนี้
ตัดแล้วก็ได้จังซี่แล้วนี่
โอ้นี่โอ้อันนี้ตัดแล้ว บนวิ่งงวดนี้บ่ให้วิ่งเนาะพ่อเนาะ
มันวิ่งแต่นี่
โอ้ให้วิ่งแต่ล่างมั่นใจทั้งล่างหลายกว่า
นี่วิ่ง1กับ5วัน นี่
วันนี้เหลือเลขสามหางบ่บนน่ะ18 57กับ58แม่นบ่
เดี๋ยวเท่านี้ มันนี่มัน ว่ามันสิดับพุ่นล่ะ
ดับหยังพ่อบนดับหยัง
ดับสองคือเก่า
บนดับสอง
โอ้บนดับสองคือเก่างวดมื้อนึงก็ดับสองนี่
นี่ ดับสองแต่ว่าหกดับบ่อยู่
อืม
มา ล่าง
อืมเดี๋ยวก็ยามันตัวว่าแต่จับคู่ถือ
ก็วิ่งหนึ่งกับศูนย์เนาะว่างั้น
ครับ
ล่างมันก็มาฮอดบนฮอด ล่าง
วันนี้วิ่งหนึ่งกับห้า
ยิ่งหนึ่งก็พอ วันนี้ก็สิ ตัดออกนี่ตัวนี้มันก็ออกแล้วเนาะ
ครับ
นี่มันก็ดับเบิดแล้วนี่
ครับ
มันบ่มีศูนย์เนาะ96ติดหก
96 05 06นี่ติดดับเบิดละ
ติดดับเบิดแล้วนี่
กับ16ความหมุนตัวนี้ออกแล้วโอ้16มันออกแล้ว
มันออกแล้วนี่ มันเหลือตัวนี้วันนี้ล่าง นี่
เหลือสามตัวเลย
เหลือสามคู่หนึ่ง
สามคู่ สามคู่แขนๆเลย95 19แล้วก็
15
15ล่างเหลือสามคู่
เหลือเท่านี้ นี่ อันนี้มาเพิ่มใหม่นี่
อันซุ่ม57 58 59กับ19นี่เป็นล่างมันบ่
มันเป็นล่างเลยนี่แต่ว่ามันก็ออกบนได้
อะไร05กับ09นี่พอ
05กับ 09
เขียนตัวน้อยๆไว้หั่น
มันบ่มีดอกสิตัดทิ่มอยู่
เนี่ย
กันซะ
<laughs> กำลังสิเบิดอีก
เพราะว่าวันเสาร์มันบ่มีศูนย์
อืม
<laughs> บ่มี ขาดศูนย์ขาดหกนะ ขาดสามเนี่ยบ่มี
อืม อืม
บ่หันก็บ่มีจักตัว
ครับ
0กับ6กับ3เนี่ยคือเอาไปทิมเลย
เอาไปทิ่มเลยนี่
ครับบอมาบนบอมาล่างเนาะ
ตัวนี้ 6 3บ่มี มันมีสูตรมันอยู่เนาะ
ตามสูตร
นี่
อืม
เอิ้นเสาบ่มีบ่หันมาบ่นี่ ไว้ซื้อตีนนี่รับกินเบิดนี่บ่หัน
ล่างวิ่ง1กับ 5
ครับ ผู้ใดซื้อติดไอ้ เลขซุ่มนี่น่ะติ
เนี่ยซุมมันบ่มี
โอ
ตามวัน้ บ่หัน259บ่มีนี่
มันมีสูตรเลขดับไว้อยู่ตัวนี้
มี ตามสูตรตามวันมันอยู่เนาะ
อืม ครับ
ใต้ตัวมันบ่ออก18มันออก17 4ตัวหันเนาะ
อืม
งวดก่อนมันก็ออก07งวดนั้นก็ออก96เนาะ
ครับ
วันนี้ตัวนี้บ่29กับ19เด้อนี่
หมายถึงจับคู่แล้วนะ นี่หยัง
<laughs> เนี่ย
โอ้
มันเคยออกเนาะ
พ่อข้างล่างนั่นคือ ไอ้อิหยังอันนี้สามตัวนี่สามแถวนี่
เลขดับนี่เลขบ่มี
อ๋อแต่ด้านบนนี่มีแม่นบ่
อืม
มีนี่
อืม
นี่360บ่มี ว่าหากับ259บ่มี
ครับ
อืม
บ่มี <laughs>
บัดนี้เลขออกวันเสาร์บ่มี3บ่มี6บ่มี0
ยังว่าตัดทิ่มเบิดแล้วนี่
โอ้นั่นเห็นบ่โอ้
ขออนุญาตเขียนให้ได้ว่าไม่มาวางเสียให้ได้สามตัวนี่สิได้จื้อหาเสียลืม
โอ้
ไอ้ศูนย์นี่แหมศูนย์นี่แหม
063เนาะ
จ้ะ
ครับผมดับมาซั่น
ดับ
<laughs> เลขไม่มาเนาะ
ไม่มาบน
ครับ
เลข
บ่มานี่คือบ่มาบนล่างบ่พ่อคือเฉพาะล่าง
บ่มาบนล่างเลยนี่บ่มีจักเที่ยเล้ยนี่
โอ โอ้ยตัดออกไปได้3ตัวแล้วมันก็ง่ายขึ้นตัวเลขเนาะ
มันก็จังซี่แหล้วก็ตัดออก ตามนี่แหละ
ครับ
ศูนย์ก็ บ่มีซ้ำ ยังตัวนี้บัดนี้ อันนี้ตัดทิ่มแล้วเด้อนี่
ครับตัดทิ่มเบิดแล้ว
ตัดทิ่ม
แต่
ตัดหมดทุกตัวแล้วใส่ละตัวเสียเอา
เหลืออยู่ 3นี่
หื
18 58 57ตัวนี้บน
เน้นตัวใดหลายพอ เน้นตัวใดหลายบน
มักตัวนี้ที่อยู่นี่ กับตัวนี้ร่อง
มัก 58กับ57เท่านั้น
ล่างมักตัวนี้นี่
ล่างมัก95
สองคู่นี่
ข้างล่าง
ล่างมัก95กับ19
มันสี่ตัวมีตามวันตามสูตรเนาะ อันนี้ว่าสิ มันก็ดับสองอีกเนาะ ดับสองบนอีก
เอาคักแล้วบาดนี้
ในเท่านี้ดิ
ครับ คักแล้วคักแล้ว
มันไม่มองเปลี่ยนแปลงเลยบัดนี้
ข้างล่างบ่วงบ่ตัวเพิ่นมัก
ครับ วงไว้นำเนี่ย วันนั้นสิลืม เดี๋ยวเราก็ค่อยมาฟังเล่าเว้าไปเรื่อยๆ
มันออกอยู่ทั้งหน้าพี่เนาะ8เนาะ
ครับ
มี1981วันนี้
ครับ
มีเท่านี้แล้วเรียก
บ่ไอ้บ่เพิ่นเบอร์โทรนั่นบ่เพิ่นเบอร์โทรลงเบอร์โทรเฮาแหม ลงเบอร์โทรอีพ่อเราบ่ใครรับเด้
นรับสิทั่วมาดูอยากด่าเลยสิ
บ่อันตัวความหมายน่ะเพราะฉะนั้นถ้าเที่ยมีผู้
ว่าอยากเว่าของเบิ่งอ่ะจังน้อยก็เบิ่งวอลเลย์บอลไทยต้นตัวนี้
เนี่ย
<laughs> ทั่วมากวนที่บัดนี้
นักกีฬานี่
คนมากีฬาเนาะ
วันนี้ก็มาเบิ่งสรุปทีมไทยไว้ในส่วนของตัวเลขพ่อเซียนเงียบนะครับ หลังจากงวดที่แล้วนี่ก็แตกเต็มๆนะครับกันแม่นชุดเต็มออกทั้งบนทั้งล่างอันนี้ แอดมินก็การันตีได้นะครับเพราะว่าเห็นตัวเลขเพื่อนทุกตัวล่ะเพื่อนเว้าสู่ฟังทุกตัวแต่ว่าทางแอดมินนี่ก็จับมาแต่ตัวสำคัญสำคัญตัวที่เพื่อนตัดแล้ววันต่อไป เลขบน9ชุดล่าง9ชุดคันว่าตัดถึกทั้งบนทั้งล่างแทบที่สุงวดวันต่อไป กับใจพินิจพิจารณาเบื้องก่อนที่ลงทุนครับ ในส่วนงวดนี้นะครับงวดวันที่16กรกฎาคม2565เลขพอเซียนเงียบก็มีจังที่เห็นนี่แหละครับ ทั้งเบิดนะก็มีอยู่ เก้าหางละ แต่ว่าเพิ่นกระชับเข้ามาอีกก็ให้มันเหลืออยู่ห้าหางซะก่อนก่อนสิมาตัด โตที่บ่ชอบออกนะครับก็เหลืออยู่ สามโตโดย ที่เหลือก็มี18 57กับ58ซึ่งตัวเน้นๆนี่เลยก็คือ58ตัวร่องก็เป็น57ละเอามักท่อกันนั่นละเพิ่นวางสั้น แต่ว่าสิเน้นหนักไปทั้ง58พุ่นที่บุว่าซั่นเพิ่นว่า ในส่วนเลขบนเด้ออันนี้เด้อ บัดนี้ก็เว้าถึงในส่วนเลขล่างบัดนี้ เลขบนเพิ่นบ่ให้วิ่งครับในส่วนเลขล่าง เลขล่างเพิ่นก็ให้วิ่งมาหา1กับ5ว่าซั่น เลข1กับเลข5ก็มาจับคู่ให้ มีตัวเน้นก็คือ95กับ19ครับพ่อพี่น้องครับ แต่ว่าตัวรองนั่นก็ตามนี้ครับมี29 15แล้วก็05กับ09นี่เป็นเลขที่บ่มัก โดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวเพิ่นบ่มัก พ่อพี่น้องชื่นชอบเฮ้ยจังไดก็ ชอบก็จัดขัดกระพานครับทั้งช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม